อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีเหมือนเดิมครับกับช่องเดิมๆช่องนี้นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาสอนไอ้นี้ทำเครื่องมือหน่อยเว้ย เอ่ออุปกรณ์อุปกรณ์แล้วกันอุปกรณ์เครื่องมือเช็คไฟเผื่อใครยังไม่มีนะ แล้วก็ทำเป็นงบประมาณงบประหยัดนะครับงบประหยัดก็หาหลอดไฟเก่าๆเอานะฮะเราไม่ต้องไปซื้อแต่ถ้าใครมีอุปกรณ์ใครมีเงิน หรือใครมีทุนนะฮะจะไปซื้อตามร้านอ่าอิเล็กทรอนิกส์อ่ะก็ว่าไปนะนี่อย่างนี้ จะจำไม่ได้วะ ว่าซื้อมาเท่าไหร่ว่าเกือบร้อยหรือร้อยกว่าบาทนะจำไม่ได้เนี่ยมันเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าฝักกุไลวัดไฟสิบสองโวลต์เราไปวัดไฟสองร้อยยี่สิบวัดไฟบ้านไม่ได้นะระเบิดตายเลยนะ ก็นี่ยังไงนี่อ่ะขั้วบวกขั้วลบนี่เห็นไหมเห็นไหมไฟติดเห็นไหม เห็นไหม อ่ะเราสลับกันก็ได้ไม่ใช่ปัญหา นะ อ่าเราสลับกันก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเห็นไหม ติดเนี่ยเอาไว้สำหรับวัดสายไฟว่าของมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็ได้อ่ะมันวัดได้สองอย่างเพราะรถยนต์ก็สิบสองโวลต์รถ มอเตอร์ไซค์ก็สิบสองโวลต์ อ่าเราเอาไปวัดสายไฟแบบว่าระบบไฟว่าเฮ้ยสายไหนมีไฟมาไหมไฟเลี้ยวกูไม่ติดไฟสวิตช์กุญแจเปิดแล้วไม่มา อ่าไฟท้ายไม่ติดเมนไฟ ตรงไหนก็แล้วแต่ที่ถ้าเราจะต้องการที่ว่าเช็คไฟว่าไฟมันมาที่สายไหมไฟมันมาที่สวิตช์ไหมเราต้องมีตัวนี้ แล้วมันจะใช้ง่ายมันจะไล่สายไฟง่ายดีกว่าเราไปนั่งงมไล่หาปิดเปิดป๊อกแป๊กตัดสายใหม่แล้วมันจะวุ่นวายนะฮะเรามีอุปกรณ์ตัวนี้ในการไล่สายไฟจบง่ายๆทีเดียวเลยนะฮะ ประมาณนี้แต่ถ้าใครมีงบประมาณก็ซื้อนะถ้าใครไม่มีงบประมาณก็เดี๋ยวทำเองมาเดี๋ยวจะสอนอ่านี่ไปกองทิ้งไว้ก่อนนะปึ๊บ ทำยังไงสมมุติว่าใครยังไม่ทราบใครยังไม่ทำผมก็ก๊อปปี้มาจากคล้ายๆตัวนั้นแหละนะก็หาหลอดไฟเก่าหนึ่งหลอดนะฮะแต่ผมเอาหลอดไฟท้ายมาเออเอาหลอดไฟเบรกมาหลอดอะไรก็ได้อะพูดง่ายๆหลอดไฟเลี้ยวหลอดอะไรก็ได้ที่มันติดอะแต่หลอดตัวเนี้ยมันจะแจ่มหน่อยมันจะกว้างหน่อยแล้วมันมันจะเสียบแล้วแบบว่าตัวเนี้ย อ่ามันถ้าเสียบไว้นานมันก็จะร้อนหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเสียบให้ดูก่อนแล้วกันมันจะสว่างจ้าเลยมันก็จะร้อนอ่ะนะเพราะว่า วัตต์มันเยอะเนี่ยเห็นนะ คือผมก็ไม่มีหลอดไงผมก็เอาตัวนี้ก่อนเอาแค่ไฟติดเราก็ปล่อยอ่ะเออเราจะไปแช่นานแช่นานหลอดมันก็ร้อนใช่ป่ะอืม แต่มันก็ร้อนแบบพอถือได้มันก็ไม่ได้ร้อนมากหรอกเนี่ยประมาณนี้นะฮะ ที่ผมเทสให้ดูนะฮะ นะมาทำยังไงนะครับก็ทีนี้ เราก็หาหลอดไฟเก่าๆมาหลอดนึงหลอดที่ไม่ขาดนะหลอดที่ติดมาแล้วก็ซี่ลวดเก่าๆหนึ่งเส้นซี่ลวดเก่าๆหนึ่งเส้นแล้วเราก็มาเจียนปลายแหลมหน่อยเผื่อเอาไว้ทิ่มเขาไว้ข้างปลั๊กนี่ปลั๊กก็แบบนี้นะฮะ ข้างปลั๊กสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าไฟเส้นไหนมาไม่มาเราก็ไปทิ่มเข้าปลั๊กข้างหลังอย่างเงี้ยเนี่ยทิ่มเข้าอย่างนี้นะครับแล้วตัวนี้ ใช้ยังไงเราก็เอาไปคีบไว้กับ ตัวถังรถกาวรถไม่ใช่ไปคีบไว้กับสีนะเราต้องไปคีบกับวันที่มันเป็นเหล็กหรือที่มันเป็นสีสนิม นะแต่ถ้าเราไปคีบติดกับสีอ่ะกับตัวรถที่มันโดยรถมันไม่ถลอกอ่ะให้ตายยังไงมันก็ไม่ติดนะเพราะว่ามันโดนสีกั้นระหว่างกลางอยู่ไงมันเลยไม่ติดไงมันเลยไม่ลงกาวเราต้องเอาเนี่ยลงกาว ไปจิ้มกับหัวน็อตที่ขึ้นขี้สนิม อ่าไปติดกับโครงรถตรงรูน็อตที่มันมีสนิมอะไรอย่างเงี้ยเออให้มันติดนะอ่าแต่เราก่อนไล่เช็คเนี่ยเราอยากรู้อยากชัวร์เนี่ยเราก็ไปหา test กับอะไรก่อนว่าเฮ้ยให้หลอดไฟมันติดอ้าวโอเคนะกาวกูลงดีละอ่ะกูจะได้เช็ค บางทีนะบางคนนะโอ้โหแม่งไปเสียบเข้ากระสีไล่เกือบตายโอ้ยไฟไม่มาพี่ไฟไม่มาผลสุดท้ายแม่งไปตายตกม้าตายตรงเนี่ยที่เสียบตรงสีรถเนี่ยแหละมันไม่ได้ต้องไปหาเสียบตรงเหล็กๆอ่ะตรงที่เป็นเหล็กที่เป็นสนิมอ่ะนะแต่ถ้าใครไม่มีปลั๊กตัวนี้แล้วต้องไปซื้อไม่ต้องไปต้องไม่ต้องไปวุ่นวายเราก็ทำเป็นเส้นทองแดงพอ ทำเป็นเส้นทองแดงพอหรือทำเป็นเส้นเหล็กเอาเหล็กพันก็ได้อ่ะ เพื่อจะเอาไปแตะเอาไปแตะกับโครงรถหรือเอาไปผูกกับน็อตเอาไปผูกกับอะไรก็ได้อะตัวนี้มันไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องใช้เป็นตัวคีมปากจิ้งจกอย่างเงี้ยนะตัวคีบปากจิ้งจกอ่ะเออจะเป็นเส้นทองแดงสายไฟธรรมดาก็ได้ที่เราเอาไปพันกับน็อตเอาไปพันติดกับตัวรถก็ใช้ได้แล้วไม่เหมือนกันเหมือนกันมาตัวนี้ก็ ซีลวดนะเก่าๆไปหาเก็บมาเยอะแยะแล้วเราก็ทำแหลมๆเพื่อจะเอาไปทิ่มใส่รูปลั๊กเอาไปทิ่มใส่สายไฟหรือเอาวิจิกเอาวิจิกแทงนะครับได้หมดนะฮะไว้ไล่ไฟถ้าไฟมาไฟจะต้องติดนะทีนี้ตรงนี้ทำยังไงนะครับมาเรามาดูกันใกล้ๆตรงนี้อ่ะสมมุติว่ากูบัตจียากใช่ไหมบัตจีมันไม่ค่อยติดหรอก เห็นไหมชัดไหมบัตจีไม่ค่อยติด ถ้ามันไม่ค่อยติดเราจะทำยังไงผมก็จะหาสายไฟเนี่ย ไอ้เรื่องบัตจีไอ้พวกสแตนเลสไอ้พวกไอ้สายคันเร่งผมก็มีบอกไว้อยู่นะลองย้อนกลับไปดูได้นะครับบัตจีเรื่องสายคันเร่งนะฮะผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับมาโอเคต่อ ผมก็เอาเส้นทองแดงเนี่ยใหม่ๆนะมาพัน มาพันไว้แล้วคีมผูกผูกผูกให้มันแน่นนะครับเอาคีมมัดให้มันแน่นพอคีมมัดให้มันแน่นผมก็เอาเนี่ย ปืนกาวกับตะกั่ว เนี่ย ให้มันละลายมันจะละลายแล้วมันก็จะช่วยติด ถ้าเราเอาอ่าบัตรจีกับสแตนเลสกับหลอดไฟเลยมันจะติดยากมันจะไม่ติดหรอกเพราะมันเป็นเลสเลสเป็นชุบไงมันจะไม่ติดเราก็ต้องหาพวกทองแดงมาล่อ เอาทองแดงมาล่อมันมันจะได้ติดแล้วมันจะแน่นเลย แน่นปึ๊กอ่ะ เอาสายทองแดงมาพันนะสายทองแดงมาพันแล้วก็บัตรจีเลยวะจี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 เนี่ยนี่ รอเย็นมันก็ดูแน่นเลย ประมาณนี้เพราะว่าเราต้องเอาทองแดงมาล่อมันมันจะอยู่นะอ่าเท่ากับตัวนี้เป็นกาวหนึ่งสาย หรือเป็นไฟหนึ่งสายได้หมดนะแล้วก็ตรงนี้อีกสายหนึ่งเราเราต้องมาจากไหนเราต้องมาจากตูด หลอดไฟเห็นไหมหนึ่งสายที่เราจีไว้ เพื่อจะให้มันครบวงจรนะครับ เพื่อจะให้มันครบวงจร คือไฟตรงนี้กาวอยู่ตรงนี้นะก็ประมาณแบบนี้ นี่ก็ใช้ได้แล้ว งบถูกๆงบประหยัดประหยัดบางคนมีอุปกรณ์แล้วไม่เสียตังค์สักบาทนะฮะบางคนมีอุปกรณ์แล้วก็ไม่เสียตังค์สักบาทเลยแต่บางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยแม่ไปซื้อหลอดไฟสิบห้าบาทเปล่าวะ เออหรือจะครีมต้องไปซื้อไหมครีมคีบไม่ต้องไปซื้อครีมคีบซีลวดหาเก็บเอาสายไฟหาเก็บเอา เออบัตรจีก็ไปหายืมใครเขาก็ได้ถ้าใครไม่มีแต่ถ้า ใครไม่มีที่บัตรจีมีอีกวิธีหนึ่งลวดผูกแม่งเลย นะลวดอะลวดเส้นเล็กหน่อยอะมันก็ไม่ต้องใหญ่มากเนาะกะเอาครีมเนี่ยรัดเข้าไป รัดเหมือนที่สายไฟผมบอกอะรัดครีมเนี่ยกับลวดเนี่ยก็ได้เออแล้วสายไฟก็ได้มัดอะไรให้มันแน่นๆอะคือให้เหล็กอะอันเนี้ย เหล็กกับกาวข้างหลอดไฟมันโดนกันอะเอาให้ได้ให้มันแน่นอะ อะไรก็ใช้ได้หมดอะนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าเสร็จแล้ว เพื่อความอยู่แน่นคงทน ผมก็จะเอาอันนี้พันเข้าไปอีก นี่เทปพันสายไฟ นะเพื่อความสวยงามหน่อยเพื่อความสวยงามหน่อย นะก็อย่างที่บอกไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไป ใช้ตะกั่วพันก็ได้ใช้ลวดใช้อะไรพันก็ได้ให้มันแน่นๆน่ะให้มันเป็นกาวสื่ออยู่ข้างๆให้มันได้อะงบประหยัดทำอะไรก็ได้แล้วแต่คำอุปกรณ์เครื่องมือให้มันเสียเงินน้อยมากที่สุด เพราะช่วงนี้เรื่องเศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยนะโรคระบาดก็เยอะระวังตัวกันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ อยู่บ้านช่วยชาติประมาณนี้ นี่สวยงามก็ประมาณนี้นี่ ก็ลองหาเก็บอุปกรณ์ดูจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะฮะนี่ ปึ๊บสว่างวาบเลยเห็นนะ หรือใครจะใช้หลอดอะไรก็ได้ที่สิบสองโวลต์ให้มันติดอ่ะอันนี้ผมแค่เป็นแนวทางแต่แค่ใครจะเอาไป adapt เอาไปแปลงเอาไปดัดแปลงอะไรอย่างอื่นก็ลองดูนะครับไม่ต้องทำตามเหมือนผมก็ได้เออเอาไปตามตามแนวคิดความคิดตัวเองหาเก็บของแต่ copy ของผมไปนะครับเอาไป adapt ดูเอาไปแปลงดูว่าจะเราต้องใช้อะไรอะไรยังไงแต่ผมแค่เกริ่นเป็นแนวทางให้ดูแบบงบประหยัด ตัวเช็คสายไฟ นะครับเช็คระบบไฟดีกว่าเช็คไฟตัวเช็คไฟนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับนี่แค่นี้จบง่ายๆครับ ก็ โอเคครับ ถ้าชอบเหมือนเดิมนะฮะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับมีอะไรสอบถามเข้ามาได้ครับยินดีตอบทุกคำถาม อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย